นาคน้อยล่ำครับผม นาคน้อยครับธิดานาคีล่ำ
ไปไป บอ ปาดโถ
โอ้โห บาทนี่ละบัดงาที่ได้ย่อมแพ้ปู
เอ้ยงานนี่ย่านได้ ลาปูก่อนเด้อบาดนี่ ยาเป็นยังไงยา ดีค่ะ ยาก็ยังโอเคอยู่มั้ยยา แต่ว่า แต่ว่าแม่รัดปวดเอวแล้วเดี๋ยวนี้ แนะนำก่อนทีนะ ยาก็ว่ายอมแพ้คือกัน ยาก็ว่ายังโอเคอยู่ ป่านไหนมันสิได้ตัวเลขบาทนี่
ตัวเลขได้ไป
ตัวเลขได้ไป ได้แล้วไปตัวเลข
เอายาวยาวคนละคนแช่นะเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ปูแต่ว่านาคน้อยไหม มาละไปปูมาละไป
ปูใกล้สิมาไปเด้อนี่
ผู้ขาวคนนั้นมาแท้ผู้ขาว
นั่นปูขาวขึ้นนั่นมาแถมมาไป
มาแล้วปูบานี่มาแล้วบานี่
นั่นนั่นนั่นมาแล้วบาทเนี่ยพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาอีนี่นั่น
มาแล้วพี่น้อง
นั่น นั่น
นั่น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 
นั่นแห่งว่าตัว
นะครับท่านี่ปูมาได้ครับบาทนี้
เออฮะ
ขั้นท่านี่ละแม่นแล้วครับ
มาแล้วบาทนี่พี่น้อง
มาแล้วมาแล้วนะครับ ปูใกล้จะมาแล้ว ว่าต้องนั่งนะเนาะปูสาดเอาเลย เอากับแม่เท่านี้แล้วเนาะปูเนาะ
หาปูมนปูมน นิมนต์นิมนต์
บนปูวอน
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ปูมาแล้ว
จับตาดูดีๆนะครับ
จังน้อยยากก็มาครูบุญบารมี
เรื่องปูเรื่องยาแหละครับพี่น้องอยู่นี่
นั่น
นั่นนั่นรูปหนวดแล้ว
นิมนต์เด้อปูนิมนต์เด้
เตรียมสมุดปากกาเตรียมสมุดปากกาแล้ววันนี้
อ
ดนตรีหยุดได้ไปปู
ไว้หลังเป็นนะครับผมปูมาเลยครับ
บ่ว่าท่าน
ป้าปูเพิ่นก็ได้ม่วนบาด
มวนครับ
แบตสิบ่เหมือนปะเนาะผ่านพี่น้อง อดใจรอเด้อพี่น้องอดใจรอเด้อ
โอ้ยกระ
ใจรอไว้นะครับที่สมุดปากกาเตรียมไว้นะครับ
กระดานไว้ขึ้นน้อยแท้
กดไลค์กดแชร์แชร์ไปเยอะๆแชร์ไปก็ได้บุญเด้อพี่น้องเด้อ
ช่วงนี้ ปูขาวคนมาแล้วนะครับรูปหนวดรูปเข้าแล้วนะครับ คนในล่ำกับยาคนสวยมือนี่เอาเอาน้ำไฟปูบัน
โอ้ยเพิ่นหาวตัวเพิ่นมียามาล้ำน้ำ
เพิ่นเห็นสาว เออเพิ่นเห็นมียามาเอา
ปูมาแล้วปูมาแล้ว
ปูมาแล้วบ่โอ้
จวด
มาแล้ว
เอาลองเบิ้งบัดนี่ระวังปูกับยา
สุดยอด
โอ้คือเป็นยาสวยเลยเนาะปูเนี่ย
เพิ่นดีใจตัวเพิ่น
เอาปู
ดีใจ
เห็นยา
ก็ยา
แท้เนาะ
มาล้ำน้ำ
พ่อกันมาเนี่ยว่าละตัว
เอาสู้ปูสู้
เอายากสิมาคือกันมาทั้งปูทั้งยาบาด
สู้ให้แตกสามตัวนะครับงวดนี้งวดผ่านมาแตกแค่สองตัวงวดนี้เอาสามตัวเลยครับ
งวดที่ผ่านมาเพิ่น ภูเขาให้ถูก
เก้าแปด
ว่าสั่น
ถูกให้อันเลขอัน
ศูนย์
โอ้ให้เก้าแปดศูนย์บ่ครับภูเขาน่ะ
แมน โมแมนให้
บอกให้ผมเก้าแปดศูนย์เนี่ยผมเอาไปไทยนี่
ให้อันเลขอันห้าแปดเก้า
ให้อันเลขอัน
ห้าแปดเก้า
ห้าแปด
แมน เมื่อเพิ่นส่งยังมันขึ้น
โอ้ ครับ
อันเลขอันห้าแปดเก้า
เราเห็นว่าเลขอัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่าน
เพิ่นบังเฮา
มื้อนี้บนผม
นี่คือน้องเบส
จอบไปร้อยเขาไปหลายเที่ยวแล้วดิ
เจ้ เอาพี่น้องปู
ช่วงอยู่หลายๆพยากรณ์
นาคน้อย
ปูเอากระดานมาปู
คือลีลาเนี่ยเนาะ
มาพบมาพอครับผมอยู่วัด
มา
เอามา
นั่น
เอาเอาปูไห้แล้วบัด
เอาดนตรีลงเอาดนตรีลง
ปูก็ยาพอกันครับผม
เอาพี่ห้าเอากระดานเอา
พี่น้องที่บ่ได้ยิน
เรียนเชิญทุกท่านติดตามชมไปนะครับ
พ่อใหญ่เขาใส่เอากระดานให้ปู
อ๋อบัดนี้ปู ทาโดนแล้วปูทาโดนแล้วอ่า ไห้หรือบาดนี่พี่น้อง
แม่
เยี่ยมนะครับ
คันบ่เปียดปูบ่เศร้าย้อนดิ
เอาบ่นั่งบ่ปูบ่นี่
นิมนต์นางโอ้กำลังมวนเออ
บ่นั่งบ่นั่ง
ปูกำลังมวนนะครับ
ที่น้ำ
ล่ำ
กำลังมวน
ต่อ
ต่ออีกนะครับ
โอ
อยู่
ปูกำลังมวนกำลังสี
้
เฮ็ดจังได๋สิเห็นเลขบาทนี่คันปูบ่นั่งไปทางนั้นเจ้า
ล่ำต่ออีก
ที่ล่ำต่ออยู่ว่าสันมนังหัวมันแล้วเนาะปูเนาะ
สีล่ำต่ออยู่
ปูกำลังมวน ปูเพิ่น
แปด
แปด
หนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์
อืมแปดหนึ่งศูนย์ครับ
แปดหนึ่งศูนย์สอง
สอง สอง
ศูนย์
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 เมื่อบาทเนี่ย
แปดหนึ่งศูนย์กับสองศูนย์
แปดหนึ่งศูนย์ครับสองศูนย์
เออ ยากับมาพอดีพี่น้อง
วงกลมอ้อมไว้พร้อมยากับมาพอดีเอาเรียนเชิญทุกท่าน
เอายากับมา
ชมไปน้ำกันครับผม
เอาชมไปทั้งยามานี่พี่น้อง
เอาขอเสียงนะ
ยาเพิ่นก็
ทั้งปูทั้งยาพี่น้องเอ้
ม้วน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 
ใจนะครับ
ยบาท
ยาม้วนม้วน
ที่มาเห็นปูมาเนี่ย
เปิดเพลงแน่ฮะ
โอ
เปิด้แห้งๆเนี่ย
ปูก็อยากมวนอีกเลยเอ้า เปิดเพลงแนวแต่ปู
โอ้ ยคือห่าวแต่น้อยเห็นยามาหานี่
เห็นยาคนสวยมากสีล่ำ
เอาบัดนี้ถอยบัดนี้ถอยผู้กญาสิล่ำก่อน
จวดปูจวดสามตัวแตกแน่
จวด แปดหนึ่งศูนย์กับสองศูนย์เด้อพี่น้อง
ภูขาวนะครับภูขาว
ดงหน้าเพื่อนอยู่ตำบล ท่าทรายครับ อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีเด้อ พี่น้อง
จวด ปู
เขียนให้แล้วก็ล่ำต่อพี่น้องแปดหนึ่งศูนย์
ครับตัวไหน
กับสองศูนย์
สาธุ
ครับ
คนเห็นครูบุญบารมีเพิ่นมาล่ำน้ำ ฮาวสู่ล่ำบ่อยากลงเลยปู
เอาสู้
เฮ้เฮ้ เฮ้
ป้าเข้าไปต้นไม้ยักรอบไปนะครับ
มาแน่นะครับเด้อ
ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุ
สาธุ
ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้
ยิ้มพ่อแม่ปูยิ้มได้เลยเนี่ย
อ
วันนี้หนึ่ง
ปูดีใจบ่ปู
ให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อว่าสัตว์ปูห้องบอก
มียามาล่ำน้ำบ่ปู โอ้
โอ้ปูห่าวนี่มือนี่เนาะ
ห่าวคักยังวะ ปวดน่ะ รูปหนวดรูปรอ
กระดาษผมก็ได้ถือมา
อยู่ใส่
โอ้นั่นเด้รับรับนี่
ยัง
นั่นนั่นเออเอา
เอาเงา ยากับเงา
นะโอ้ยยาก็สุดยอด
สุดยอดพี่น้อง
พอปูก็คัก อ่าปูกับยาพ่อกันเป็นในบ้านพี่น้อง
ปูกับยาวว่า
เมืองเอาเด้อบ้านนี่
มุดน้ำมาพ่อกันพอดีพี่น้องเลย
ยายางมาตั้งแต่ต้นตะเคียนครับผม พ่อปูพอดี
ขอบคุณที่พี่น้องพิมพ์ตัวเลขให้เด้อพี่น้อง
ปูเขาไม่ยอมบอกง่ายได้บอกมือเนี่ย
บ่ออกง่ายมากอยู่นี่ชั่วโมงนึงเหรออาจารย์
เออ
ฮอดว่าท่านได้ไปฮอดไส
บ่ทันได้ไปฮอดไสวางลำโพงให้ยาวยาวเลย โอ้ยเป็นบุญวาสนาของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
ปูยังอยู่บ่นี่ปูปูไปแล้วไปนี่ โอ้ โอ้
กูยังอยู่
โอ้
ย
อยู่
ยปูมักมวนป่านนั่นเนาะ
ด้วย
โอ้ปูกับยาสูกันว่าป่านนี้ไปเห็นกันแท้นะ
เมื่อไหร่
โอ้ อะ ปืนหัวมากย่า
เอา
เวียนหัวย่าเวียนหัวพี่น้อง
นี่แหละถ้าไม่ตั้งสตินะ ขอโทษนะคะ
โอ้ย
ฮะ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 
โอ้ยง่ามอนมันจะน้ำอีกบ่ละเนี่ย
ยากับปูอยู่น้ำกันเด้อพี่น้องนี่ครับ บ่มันลำโพงแล้วความบ่นั่นน่ะคือบ่ดัง ง่ายให้แน่
สาธุสาธุ พอไหมคะองค์ปู่เจ้าขานะ
เออองค์ใหญ่ ใหญ่ละบ่นี่
ไม่ยังไงนะมันเวียนหัว
เวียนหัว
องค์ย่าจะทำแบบนี้
โอ้ บัง
ปู
ถวายบังคมละปูบ้านนี่
ปูยายาซอยยาบ่
อ่าต่อ
ยาเวียนแล้วดิปู
ได้แป๊บนึงเดี๋ยวก็หายแล้ว
อ่ะ
หญ้าหมุนหลายนะครับ
สาธุค่ะ ขอบคุณนะคะให้กำลังใจ
เออปูมวนคักบาดนี่พี่น้อง
ดื่มน้ำไหมคะปู
แปดหนึ่งศูนย์กับสองศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ
ปูเขียนให้กับมือครับผมแปดสองศูนย์กับสองศูนย์ครับผม
เขียนให้กับมือเลยนะครับ ว่ามันสิบ่ได้ตัวเลขพี่น้องมาฮอด ยาวให้เลยครับผม
ครับเจอหน้าจอเมืองเอาเด้อบัดจะเห็นต่างครับผมครับตามที่แอดเห็นกับแปดหนึ่งศูนย์กับสองศูนย์ครับผม
แม่นค่ะเมื่อนี้ปูหาว
ครับที่นี่พิจารณาครับผมครับ เอาเรียนเชิญทุกท่านติดตามชมปูกับยาไปพร้อมๆกันอีกครับ
ฮอดบ่ท่านไปดิค่ะปูปูยังอยู่อยู่เด้นี่ ปูไปไปปู ปู
ปูดีใจแห้งเลยครับพี่ยา
เออ
โอ้บ่ไปง่ายนะปู
มานะ
มา
มื้อนี้ คือแข็งแรงเนี่ยเนาะปูมื้อนี้
ไอ้เพ่งดับมันแล้วผมจังไป เพ่งดับพุ่นละเตี้ย
โอ้ สิบ่ได้
โอ้ยเพียงสองชั่วโมงปู
สิบ่ได้ดับให้บ่เนาะบาด
ความยาวเพียงสองชั่วโมง
สิบ่ได้
เฮ็ดจังไดล่ะปูบาดนี่
ไอ้ดับเพลงปูบ่เนาะบาดนี้
แบบลูกหลานสิบ่หมดซะบ่
ปูไหวเบิดดอกปูไว้เบิดดอก
ปูว่าให้หมดดอก เอายาวต่อ
ปูความมวน ปูแตกบ่ปูสามตัว
แปดหนึ่งศูนย์กับสองศูนย์นะพี่น้องเด้อ
แต่ว่าข่อยเป็นห่วงยาแล้วที่บาทนี่ปู
ไปลองไปก่อนนะเจ้าค่ะ
นั่นเอาเอาม้วนม้วน
สาธุเจ้าค่ะ
เอาขอบคุณทางยานะครับ
เอาพักซะก่อน
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะล่าง
ไปแล้วย่านะครับ
ล่างยา
ครับ ขอบคุณยานะครับเหลือปูผู้เดียวเจ้าปู
เออนั่นเหลียวน้ำยาแล้วบาดนี่ตาสิงน้อยเบิ่งยาแล้ว ยาไปแล้วที่ปู ได้น้ำไม่ยา เอาน้ำน้ำนี่นี่ นี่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 แม่บัวแม่บัว เปิดไฟ
โอ้ทั้งลูกหนวดทั้งเดี๋ยวมังงาเนาะปูเนาะ
ย่ำอีกว่าปูสิย่ำอีกบ่
เกิดน้ำยาเดียวนี่ย่านยาหนีจาก
ดื่มน้ำก่อนนะเจ้าค่ะ
เอาปูสิกินน้ำนิมนต์ปู กันน้ำ
ไปหลบก่อนหลบก่อนลูกหลบก่อน
ได้เมื่อปู
จักเป็นยังไงพี่น้องเอ้ยมาหอบ ก็หอบลำโพงมาหาโลดหอบลำโพงมาหาก็ใส่ยาวเลยพี่น้องเพราะสิพอสมงแล้วพอสมงหนึ่งหรอปู
เดี๋ยวขอเติมมึกให้ปูก่อนเนาะ
เพิ่นสิอยากให้เรียนที่นะครับ
มือนี่ปูขาวมาแปลกอีหลีครับ
แตก
ล่ำยังมวนเลยครับ สงสัยเพราะว่าออกพรรษาแล้วครับ ปูยังบ่ทันได้มวนเออมวนบ่ทันได้
กูเก็บกด
บ่เขาพรรษาโดนบ่ครับ
แมน
โอ้เพลงบ่เศร้าปูกับบ่เศร้ากันนะเว้ย
นี่ปู
ปูว่าเพลงดับปูยังค่อยสิเศร้าล่ำว่าซั่นครับผม
ก็เตือนอะไร สองศูนย์
ข่าวลำโพงใหญ่คือสีมวนครับน้อสั่นแมนอยู่ครับ
โอ้แปดที่ศูนย์จะมาจัดให้น้อยแรงจะดี
แต่ถ้าน้อยไปน้อย
แปดหนึ่งศูนย์ กับสองศูนย์เด้อพี่น้อง
ครับนี่กับตัวเลขของปูขาวเนาะครับแปดหนึ่งศูนย์แล้วก็สองศูนย์ครับผม
ได้มือปูพี่น้องสังเกตเลขแปด
เลขแปดปูจะบ่คือเลขแปดเขาเรียกว่าล็อกล็อก
เลขสองคือเลขหยังล่ะพี่น้องนั่น
น้องเบสร่างทรงปู่ขาวเจ้าของร้านวิวพี่น้อง
ปู
เลขแปดปูมักจะเป็นทั้งที่ดอกแดงหมดปั๊บปั๊บไว้อะไร เก้าแปดศูนย์เก้าคือเก้าลังกันนี่ละมันออก
มือนั่นเราให้เลขอัน ห้าแปดเก้า
เมื่อนั้นให้ห้าแปดเก้าแล้วร้อยจูงยันกับแบบนี้
มวนเข้ากับปูเขา
เก้าแปดศูนย์
มวนกับปูอันนี้งวดที่ผ่านมาเป็นบ่
อุ้มบุญสร้างเมื่อแล้วก็อุ้มบุญ
เอาไปให้มื้อนี้เพิ่นลอยลอยเสียวให้หลายเทื่อแล้ว บ่ว่างเทื่อ
ปูเมื่อยดอกไปปู ปูเมื่อยไป เออ
ปูมื้อนี้
นั่นน่ะมีไง
วันนี้นะ
อันนี้งวดที่ผ่านมาด้วยครับเด้อ
เอาแม่น
เลขเก้ากับหลัง
เก้ากับหลังก็
ตัวนี้แหละตัวมันสิออกว่าสั่นเพิ่นว่า
เอาล่องกลับกระดาษ นี่ขนันหัว ตีลังกาเดี๋ยวนี้พี่น้องนี่
ต้องมาฟอดหลายคนค่ะ
ปูมวนครับ
โอ้ปู
ปูสิยับให้มาเนี่ย
โอ้
ปูสิยับให้
นี่
หน้าบาทนี่
ว่าได้ถ่ายวิดีโอไว้ไหมเนาะ
นี่
เอาปูเหยียบแล้วบานครับผม
งวดที่ผ่านมากับแบบนี้แหละครับ
เอาวันนี้เป้าบาทนี่
เบาแล้วบ้านี้
รางวัลที่หนึ่งนะ
สาธุ
สาธุ
สาธุ แปด หนึ่งศูนย์ สาธุแปด ศูนย์
แปดหนึ่งศูนย์กับสองศูนย์มาเนี่ย
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
แปดหนึ่งศูนย์สองศูนย์
จับเอาน้ำปูแน่น่ะมือบ่ว่าง
จับจับจับ
เดี๋ยวครับเด
แปดหนึ่งศูนย์กับสองศูนย์พี่น้อง
้อแปด
อาจารย์ต้องใส่ให้คนเบิ่งน้ำเนี่ย
ว่าน่ะ
คอยบ่มีมือคอยบ่ว่าง
ไปแล้วปูบาดนี่
ว่าน่ะรูปหนวด
จับไปหันละนิ่งๆนี่ครับ
รูปหนวด
ปูให้แล้วนะครับ
นี่ละแม่คุณหมาก็เลย
มากับ
แปดหนึ่งศูนย์กับสองศูนย์เด้
งานเพิ่น
เออ
อว่าซั่น
ไปแล้ว
เอกลักษณ์ของปูเลขแปดขาดปัน
มวนคักเนาะ
ตุ๊กตาเลยเนาะของปู เอกลักษณ์
อยากให้ปูอยู่กับนาคน้อยโดนแน่เนาะบ่ดื้อบ่มึน ปูหูแต่บู หูหลายแต่ปูมาอยู่นั่นเนี่ยไปตัดมา
นี่
ดนตรีบอกว่าเศร้าต่อว่าซั่น
ปู ปูยังบ่เมื่อยยังหาวเสีย
ดนตรีเมื่อยแล้ว
แปดหนึ่งศูนย์บ่ย่านออกน้อยมาแรงเด้อมาแรง จัดน้อยแล้วมาแรง
ปวดโอ้ยบ่ย่านแต่แต่ทางแดด
จัดน้อยแล้วมาแรง
มุมทางนั้นพี่น้องมุมทางยานะครับเด้อ
ยาจนว่าย่อมแพ้อีหลีพี่น้องเลย
ยอมแพ้ปูขาว
เออ เมื่อนี้ปูมาแปลกปูมาแปลก ม่วนอย่างเดียว
นั่นแหละคือบ่มวนน้ำปูนะมันรัก
ม้วนไปแล้วยกหนึ่งสู่ปูบ่ไหว ปูมาลากแขนไปม้วนน้ำแล้ว
พี่
เครื่องย่ายบัวไปใส่ผู้ย่ายบัว
พี่
พี่น้องได้ตัวเลขแล้วเด้อนะครับแต่ว่าปูบ่ยอมเมียม้วนแห้ง นะครับ ปูบ่ยอมกลับ
เอาตีเอาแปลเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่คือลายมือ ลายมือปูค่ะ
ปูร้อยบัตรไม่น้อยกินแกน ปูร้อยบัตรตะกอน เอาจนลืมไม่เท่าเลยปูมื้อนี้
ไม่เท่าแล้ว
เออ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
แบตแบต
เมื่อยแล้วว่าท่านปัว
เล่ามวนเนาะว่าซั่น
แบตเสมอป่ะฮึ
อ่า มัดแล้วปัว้
แมท แล ว
ปูเป็นยังไงบ้านนี่ปู
อาม้วนม้วนปัวม้วน
ละบาท
นิมนต์เว้าให้จักรอบแล้วก่อนปู
อ้าว ผู้บอกว่าถ้าเพลงบ่ดับกสิบ่เศร้าล่ำครับ
เอา
ขึ้นบอกขึ้นฟังปู
ตอนนี้ครับแบตหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
เอาปัว
อ๋อมานี่
นิมนต์เว้าเลี้ยงตัวเลขสู้ฟังนะปูไปกองสลากมาแล้วบ่งวดนี่
เลขตัวนั่นแหละที่ผู้เขียน
โอ้
แม่นคักระบบปู
แม่นครับ ผมมันได้ปะนี่
ปูสิไปแล้วบ่ปูบ้านนี่
โอม
แม่น
เอานิมนต์ปู
นิมนต์ปู
เอานิมนต์ปูเอา
ล่างเมียแล้ว
ปูสิไปกันนิมนต์เด้อครับผม
อ๋อ
อ่านิมนต์นิมนต์สาธุ
สาธุสา
นะครับ
เอาครับกะ โอ้ยครับมือนี่ปูขาวมาแปลกอีหลีครับผม
น้อยอุ้มบุญ
บ่เคยเห็นจากเทือครับผม ล่ำอยู่ชั่วโมงกว่าครับผมเขียนให้สามโตสองโตครับผม แปดหนึ่งศูนย์แล้วก็สองศูนย์ครับผม ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมงวดที่ผ่านมาครับผม อ่าปูฤาษีอินดำนะครับ หลุดครับแล้วก็ อ่าปูศรีสุโธนะครับกะหลุดนะครับในส่วนของปูอือลือนะครับที่ทั้งอ่า แมชีมินตอนนี้หรือว่าน้องมินส่งนะครับกระลุดคือกันครับแต่ตัวเลขของปูขาวครับนาคน้อยนะครับน้องเบสนาคน้อยไห่นะครับ เก้าแปดศูนย์ครับออกแปดเก้าครับผม อืมบ่หลุดครับ ล่องเบิงวางวดนี้จะมาบอครับแปดหนึ่งศูนย์แล้วก็ สองศูนย์ครับ นะครับแต่กะอย่างที่แอดเคยแจ้งไปในทุกๆคลิปครับสำหรับตัวเลขของนาคน้อยครับเลขจะอยู่ในเลขอยู่จะอยู่ในชุดสามตัวครับแต่ว่าต้องตัดออกตัวหนึ่งครับผม ลองเบิงว่าแปดหนึ่งศูนย์เนี่ย จะตัดตัวใดออกนะครับ ชอบตัวใด ตัดเองเลยครับผม เอาคลิปนี้แอดกับฝากไว้แค่นี้ครับผม นะครับผมเดี๋ยวกะ คลิปต่อไปครับ เดี๋ยวพบกับแอดใหม่ครับผม ยังบ่แน่ใจว่าจะ ไปไสต่อมือนี้นะครับเนาะเดี๋ยวไปหากินข้าวกินปลาก่อนครับมันกัด บายแล้วครับตอนนี้พ่อนี่เขาเที่ยงครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม